สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับเลขคงที่นะครับสิบหน่วยบนล่างนะครับฮานอยพิเศษนะครับหวยฮานอยพิเศษประจำอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้คืออันนี้ชุดเก่านะ จากวันนี้นะครับเออขอโทษเออจากวันนี้ครับวันที่เจ็ดเนาะใช่ไหมอืม ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อขอเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับจาก ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับเป็น หนึ่ง สาม หก เก้า นะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ เป็น หนึ่ง สาม หก เก้า นะครับผม มัน เริ่มเปลี่ยนแล้วอันนี้มาดูกันนะครับ เป็น ศูนย์ สาม หก เก้า นะครับเริ่มจาก อ่ะวันนี้นะครับผม งวดที่ สี่สิบสอง นะครับถัดมาก็คือ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า เลขที่เปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นจะเข้า เก้า นะครับงวดที่ สี่สิบสาม นะครับ สี่ หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สาม หก เก้า นะงวดนี้ไม่เข้านะครับหนึ่งงวด งวดที่ สี่สิบสี่ นะครับออก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สาม งวดนี้นะครับจะเป็นสามนะครับงวดที่ สี่สิบห้า ครับ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สาม หก เก้า เข้าศูนย์เข้าหกร้อยสามนะครับ งวดที่ สี่สิบหก นะงวดที่ สี่สิบหก นะครับ เก้า สี่ แปด แปด สาม ศูนย์ สาม หก เก้า ใช่ไหมครับอันนี้เข้าสามเนาะ งวดที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า งวดนี้ก็จะเป็น เข้าเก้านะครับ งวดที่ สี่สิบแปด ครับ สี่ หก เอ่อ หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ งวดนี้เข้าสามนะครับ งวดที่ สี่สิบเก้า อ่ะไปไหนแล้ว งวดที่ สี่สิบเก้า นะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า นะครับเข้าศูนย์เข้าหกเนาะ งวดที่ ห้าสิบ นะครับ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า เข้าหก เก้าไปร้อยนะครับงวดที่เอ่อห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ไปห้าสิบสองเลยอ่าเปลี่ยนนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า นะครับเข้าหกเข้าศูนย์นะครับ งวดที่ ห้าสิบสาม นะครับ เจ็ด หก หกขอโทษนะครับเป็น ห้าสิบสอง เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เก้า เข้าหกนะครับ งวดที่ ห้าสิบสาม ครับ สอง ศูนย์ แปด เก้าสอง ศูนย์สามหกเก้า เข้าศูนย์เข้าเก้านะครับงวดที่ห้าสิบสี่นะครับเจ็ดเก้าสอง ศูนย์เก้าเนาะ เข้าศูนย์เข้าเก้านะครับศูนย์อะไรนะศูนย์สามหกเก้าใช่ไหมครับ งวดที่ห้าสิบห้าคือวันนี้นะน่าจะหายไปงวดหนึ่งแต่ว่า แทนก็พยายามหาแต่เอาเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเปลี่ยนตัวเลขจากเอ่อตัวเดิมเนาะ เป็นศูนย์ สามขอโทษครับเป็นหนึ่งสามหกเก้านะครับใช่ไหม หนึ่งสามหกเก้านะครับ อาจจะมีการเลื่อนนิดหน่อยอ๋อถ้าเป็นหนึ่งสามหกเก้านี้มันจะถูกนะครับ อืม หนึ่งสามหกเก้า ผิดที่แอดพูดอะผิดใช้หนึ่งสามหกเก้านะครับเพราะฉะนั้นนี่มันจะเข้า หนึ่งเก้า นี้หนึ่งสาม ขออภัยนะครับหนึ่งสามหกเก้าอันนี้เข้าหกเนาะ ไม่ใช่ศูนย์นะครับอันนี้หกกับหนึ่งนะ นี้เข้าหกนะครับ นี้หกกับหนึ่งเออ เกือบแล้วเกือบจะได้มั่วแล้ว นี่เข้าเก้านะครับ นี่เข้าเก้าเนาะหนึ่งสามหกเก้านะครับเปลี่ยนเนาะ เจ็ดทับแปดหกห้านะครับถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้หนึ่งสามหกเก้านะครับหนึ่งสามหกเก้านะ สำหรับแนวทาง เลขคงที่ฮานอยพิเศษครับ